วันนี้ฟ้าจะมาแนะนำอันนี้อันใหม่มากก็คืออันนี้เป็นรสชาติใหม่ที่แบบฟ้าคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันต้องอร่อยมากๆแน่ๆมันคือน้ำพริกเผา ปกติน้ำพริกตาแดงเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่เคยได้ลองซื้อไปนะคะมันอร่อยสุดๆใช่ไหมมันแซ่บมากสำหรับสาวสายแซ่บหรือว่าใครก็ตามสายแซ่บนะอันนี้คือ น้ำพริกเผาที่แบบ ดูสิ เป็นน้ำพริกเผาที่อร่อยมากคือปกติน้ำพริกเผามันจะไม่ได้แซ่บใช่ไหมอันนี้คือสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดๆนะคะพอน้ำพริกเผาอันเนี้ยเผ็ดแล้วก็อร่อยมากๆคือแบบไม่อยากจะบอกว่ามันอร่อยขนาดไหนคือเผ็ดแบบคือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะกินมาม่าใช่ไหมแล้วก็คือว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาม่ามันแบบไม่แซ่บพออะไรเงี้ยใช้น้ำพริกเผาอันเนี้ยนะมาม่าแบบอ๋อมันจะอร่อยมากอร่อยสุดๆเลยค่ะเพราะมันแซ่บมากคือแบบน้ำหูน้ำตาไหลอันนี้เป็นตัวใหม่ที่ลองนะคะราคาเท่ากันกับน้ำพริกตาแดงแล้วก็น้ำพริกตาแดงสำหรับลูกค้าที่แบบอุดหนุนต่อเนื่องนะคะขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ดีใจมากด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย